One day I'll have what I, want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game a better win better. <laughs> Wait, wait, wait. First Blood. The anticipation. Is The anticipation is an enemy has been defeated. Or You have been defeated. Dragon and Slayer have so appeared. I have Dragon it seems has been more defeated. To be had.

Save her a moment. <laughs> um, oh. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An, oh. enemy has been defeated. An enemy has been defeated. เนวป้องกันัตรูหายไปแล้วซูเปอร์คริปกำลังถูกส่งออกไป Been defeated. Pike? The anticipation is killing me. Your team destroyed a tower. An enemy has been defeated. Oh, oh, oh! Where I stop first? Your team has destroyed a tower. Ultimate. Oh, y o is killing me. ruộng rau Ông liền trò khổ đau, thuộc trong tiền. tower. ู u p e r c r e e ปถูกส่งออกไปแล้ว Your team has tower. ไม่ต้องอะไรมากเกอเมทไปเจอพอเลนค่ะอยกรีเคยคิจบไม่ต้องบวเราเล่นไฟใหญ่จบสวย

เี่ยดอิวสองผดไวยื้อไว้ได้ตัวนึ่งเื่อเราได้เปรียบป่าอยู่ดีตัดไม้เนี่ยโอบายอนเกียบ ตายแต่ว่าไม่เสียป้อมอก็โอเคถ้าทามิงไม่ดีตายแล้วเสียป้อมอีกนึงไม่คุ้มเลยอย่างน้อยเราไม่เสียป้อมเราตายถ้าเลนเราไม่เสียป้อมนี้ได้เปรียบเลยมันจะอย่างน้อยมันก็ต้องมาลุมเราเงี้ยป้อมเลนดัของเราถูกโจมตีเราเอาป้อมเขาได้วอ,อลเลนมันมันใแกร่งมากเกินไป ไม่คิดกขาปัม๊มเลย่จับครับเพื่อนแค่ปั๊มเตี้ยอ <m im it> ขอโดนเลยจะตายตาย <m im it> ตายดูเลยดูด้วยดูด้วยโอ้ยเหีย้ยอะไรกูโดนลมโอ้ยไว้ไว้ไว้โดนลเ่มเล

ทางวิการีเน kind of <No S 2> ี่ยสบายขึ้นบน กลลางีบเราสูงเรารวมเลยด้วยเฟอร์เรนที่เนี่ยไหวๆเราไหวเราไหวไปว่ยการีตายโอ้หเี้ยบไปแล้ว

ถอยถอยถอยมันล้อหลอกเราอยู่จะไปเสียเสียเหลี่ยมมันตายตัวเดียวนี่แพ้เนี่ยขึ้นบนจะได้ยกลก ล้อหลอกไปล้อหลอกไปทันปะเนี่ยไม่ทันเลยดูรถเกาะ่ะไปไขวาดแล้วไขฟาดนี่นี่อุ้ยนี่ ล้อหลอกไอ้เพชรเปคีดจบแล้วสวยอีกจะแม่สวยกันลีสวยมันดีแล้วเพื่อนงามเลยไม่มีใครต่อให้กูอะตายกูตายเหรอ the anticipation is killing me that the tower has been destroyed more, another more. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Yeah. No enemy double kill. You have defeated an enemy. Nice assist. This map will just be ตีปมเลยีปมตีปมตีปม,ปม,ปมคนจริงเขาตีป้อมกันเอ,อ้จุดมุ่งหมายเราชัดเจนไม่เอ็มแต่ทีมชนะก็โอเคนะพอเลนก็เท่านั้นแหละกูเอาปั๊มอย่างเดียวพอเลนไม่ให้ปั๊มผิดแล้ว เอเล่นหนึ่งหกอ่ะเป็นไงเม็ดได้เม็ดแล้วยังไงว้าวรอสิ่เม็ดไม่ได้กินดิอ่ะ